เคอ่ะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีจ้าวันนี้เรามาอยู่ในเกม
สวัสดีจ้า บัวกาเด้ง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 
Garden เดนปลูกผักปลูกพืชสวนครัวของเราเนาะ
สวัสดีจ้า
อ่าแต่วันนี้เราไม่ได้มา <laughs> สวัสดีด้วยเหรอ <laughs> โอเคเราไม่ได้มา
ทำอะไร
ทำ แนะนำ
เราไม่ได้มาอัปเดต
ปลูกอะไรเนาะ เดี๋ยวเราจะมาชวนเพื่อน
เล่นซ่อนหา
ๆมาเล่นซ่อนหาใน การ์เด้นของเรากันเองแล้วกัน โอเคอ่ะ ก็เดี๋ยวนับหนึ่งถึงยี่สิบเนาะเดี๋ยวให้ลินไปเป็นคนซ่อนเดี๋ยวฟ้าเป็นคนหา
ได้
โอเคอ่ะหันหลังให้
ได้
ได้
แล้วจ้ะ
โอเคไป หนึ่งสองสามสี่
ดู
ห้าหก เจ็ด
เด็กนี้
แปด เก้าสิบ โอเคหาเจอเสร็จยัง อ่ะยังเสร็จแล้ว
ต่อไป
อันนี้เราก็เล่นกันกันเองอะนะ ให้เสียงเลยละกันว่าเสร็จหรือยังไม่เสร็จ ก็เล่นซ่อนแอบสนุกสนุกในส่วนของตัวเอง หรือส่วนของเพื่อนก็ได้ อ่ะ เพื่อนมาชวนไปเล่น
เดี๋ยว
เดี๋ยว โอเคตอนนี้เรากำลังทำคลิปกันอยู่เนาะ
เราก็มากวน
โอเค
โอเคป้าหาได้เลย
อ้าวเพื่อนเข้ามาจอยแล้ว
ได้เลย
โอเคหา โอเคดูที่ช่วงถ้าใครเห็นก่อนก็คอมเมนต์ได้นะคลิป ช่วงไหน อาจจะเห็นเร็วกว่าป๊าก็ได้นะ
แต่ว่าเรา
โอเค สวยลิงกสัตว์ ทีวีด้วยนะเนี่ย
เราบอกว่า
ตรงไหนนะ
ตรงนี้มุมมองดาวเห็น ลูกดาวก็ ฟู กับต้นโคโคนัทกับส้มองุ่น ต้นข้าวโพดด้วย พีคดาวก็ใหญ่ยักษ์มาก
ถ้าใครมีต้นไม้ใหญ่ๆก็จะได้เปรียบในการซ่อน
ฟ้ามาทำไม ไม่ เนี่ย ให้ตัวไก่
อ่าตอนนี้ก็ ใครเห็นก็คอมเมนต์ได้นะ ป๋าเล่นใน เล่นในโน้ตบุ๊กจอมันก็จะใหญ่หน่อย
ที่ใครอยากเล่นกับเราก็เล่นได้นะ
อ่าค่ะใครจะเล่นกับเราก็เล่น
วะ
โอ้ ไหนเนาะ
วาง ไป เร็ว
ตรงไหนนะ
มีของขาย
ของขายอีก
อยากไปซะเลย กับที่ของ
หาไม่เจอ เจอยังเจอ
ปลาดุกดิก
ต้น ทุเรียนก็ใหญ่ เพื่อนก็จะมาหากับเราหรือเปล่า เพื่อนพิมพ์อะไรอยู่
เรื่องคืออะไรครับ
ชวนเราไปเล่น
เรื่องไปเรื่องอะไร
เล่นกับเราก่อน
ไม่เราทำคลิปอยู่ แล้ว
เราไม่ได้ใช้โหมดลำโพง ใหม่เนาะ
พูดเสียงจะแปลงนาง
ก็ใช้พิมพ์
คงเศร้าหา
ลองดูสิ ใครเห็นยัง ยัง หน้ามอง ยังไม่เห็นนะ
ยอมยัง
ยังไม่ยอมหาต่อ เฮ้ยเห็นแล้วแวบๆนี้ จะอยู่ตรงนี้ นี่ไงเห็นแล้วรองเท้า เพื่อนเห็นยังนี่เจอแล้วลินนะซ่อนอยู่
เลย คอนดักเตอร์อะไร
โอเค เพื่อนก็ชวนไปโอเคอ่ะ conductor เพื่อนเราก็มาอยู่ในคลิปเราด้วยแล้วกัน ไว้วันหลังจะชวนเล่นด้วยกัน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เล่นกันเนาะ สนุกค่าเวลา ระหว่างรอต้นไม้โตนะ โอเคอะไรไม่มีอะไรพูดกับเพื่อนๆไหม อ๋อตอบแชทตอบแชท
ตอบแชท
ดูดิเพื่อนทำไง
ทำคลิปอยู่
อ๋อ เต้นนะบอกทำคลิปอ่ะแวบไปแล้ว ไหนละ
ไปซื้อของ
<laughs> ไปซื้อของ โอเคอ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆไปละกันแค่นี้บาย
มา